สวัสดีครับ ผมนาย Krittin Teachasirinarea เลขที่รหัสนักศึกษา 680015 ครับ สาขาวิชาวิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการเขียน Arc2 นะครับ โอเคครับ ก็จะเปิดที่หน้า SolidWorks ก่อนนะครับ อันนี้ผมได้ทำการร่างรูปสามเหลี่ยมไว้ก่อนเลยนะครับ ก็มาทำการกำหนดขนาดก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีขนาดที่ 100 นะครับผม อันนี้จะมีความยาวที่ รัศมีที่ 50 นะครับ ผมก็จะใช้เป็น3คำสั่งนะครับ ก็จะมี center point arc แล้วก็ tangent arc แล้วก็ T point arc นะครับผม เริ่มจากการ center point arc ก่อนนะครับ ก็จะเป็นที่จุด3จุดตรงนี้นะครับ โอเค ก็กลับมาตรงนี้ โอเคครับผม จากนั้นก็ใช้เป็น tangent arc นะครับ ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น T point arc นะครับผม นี่ก็หาค่าจากนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอกำหนดให้ ตรงนี้นะครับจะมีขนาดที่ 70 นะครับ โอเคครับ แล้วก็รูปสามเหลี่ยมตรงนี้ให้ปรับเป็น for construction นะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ ภาพ Act 2 นี้นะครับ ก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมขอบคุณครับ